วันๆไม่รู้จักทำหาอะไรมึงอ่ะเอาแต่ทำตัวไร้สาระวันๆก็ดูแต่ช่องมหาสนุกอ่ะเลิกดูซะนะดูจนตัวเองโง่เหมือนไอ้เบนซ์จมูกโตนะฮะเดี๋ยววันนี้จะพาแกไปสัมภาษณ์งานทำตัวให้มันดีหน่อยพูดจาทำตัวให้มันพิเศษกว่าคนอื่นเข้าใจไหม
ครับเข้าใจแล้วครับแล้วที่นั่นเขาให้อยู่ฟรีกินฟรีเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะน่าจะมีอยู่แหละมั้งแต่ละบริษัทก็สวัสดิการไม่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวตอนสัมภาษณ์อ่ะมึงก็ถามเขาเองแล้วกัน
อ๋อ
มึงฟังกูอยู่เปล่า
ฟังอยู่ตาดูนู่นแต่หูฟังนี่ไง
อ๋อทำตัวให้มันดีๆล่ะขอให้ได้งาน
มึงเป็นยามบริษัทไหนวะเนี่ยให้ใส่เกงแบบนี้เหรอหยุด ใส่เกงอย่างนี้ได้เหรอ
ได้แล้วแต่บริษัทแต่ละบริษัทไม่เหมือนกันบริษัทแมคคาเดเมียเขาใส่ได้เขาฟรีสไตล์
แต่พูดถึงช่องมาสนุกนะเว้ยไอ้คนที่อะไรจมูกโตมันนั้นใส่ดีนะเป็นคนรักครอบครัวไม่เหมือนไอ้ป๊อปกับไอ้โจ๊กโอ้ยสองคนนั้นห้าวจัด
เคยทักแชทไปถามเขานะว่าไอ้ที่ล้อกันเรื่องหมอนวดเนี่ยจริงไหมเจ้าตัวเขาบอกเลยว่าจริงแต่ว่าอย่าไปคอมเมนต์นะห้ามไปพูดนะเดี๋ยวคนอื่นเขารู้
เป็นคอนเทนต์เขาไม่บอกหรอก
ไปเร็วเดี๋ยวสาย
สวัสดีครับ ผมมาสมัครเป็นผู้รักษาความปลอดภัยครับ
ดูจากท่าทางแล้วเนี่ย ไม่น่าจะเป็นได้นะคะรปภไหนลองแนะนำตัวคร่าวๆสิคะ
ตัวข้านั้นมีนามว่าฉีเฉียงเฉียนชอบกินกุ้งผักบุ้งแล้วก็ตัวดุ้ง <laughs> เคยร่ำเรียนอยู่ที่แดนใต้อันแสนไกลและยังมีความสามารถพิเศษอีกมากมายเลยนะครับ
อะไรเหรอคะ
ความสามารถพิเศษของผมคือ ผมสามารถหลับทันทีหลังจากที่ผมกินข้าวเสร็จเลยครับ
ฮะ
แต่ผมก็ยังมีข้อเสียเหมือนกันนะครับ
อะไรคะ
ก็คือผมไม่สามารถรับประทานหรือว่ากินได้หลังจากที่ผมหลับแล้วครับ
แล้วประสบการณ์อย่างอื่นในการทำงานเนี่ยพอจะมีบ้างไหมคะ
โอ้พูดถึงประสบการณ์ในการทำงานนะครับพูดแล้วคุณอย่าตกใจนะครับคือผมเนี่ยเคยขายส้มตำอยู่ที่บนดาวอังคารนะครับโอ้มันขายดีมากเลยนะโอ้สุดท้ายแล้วเนี่ยเทศกิจเขาก็มาจับผมนะครับเขาบอกว่าผมเนี่ยไม่มีใบอนุญาตในการค้าขายบนดาวอังคารนะครับผมก็เลยกระโดดลงมาบนโลกนี้เลยครับ
กระโดดลงมาจากดาวอังคารเนี่ยนะ
ถูกต้องครับผมโอ้โหกว่าที่จะมาถึงบนโลกนี้เนี่ยผมใช้เวลานานมากเลยนะครับก้นผมเนี่ยมันแดงแป๊กเลยนะครับ
นี่คุณหยุดหัวเราะก่อนไหมคะ คุณเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างนอกจากกินแล้วก็นอนเนี่ยมีไหมอย่างอื่นอะ
ผมสามารถใช้มือขวาเนี่ยเขียนหนังสือได้นะครับและใช้มือซ้ายเนี่ยวาดรูปและในขณะเดียวกันผมใช้เท้าขวาเนี่ยเตะฟุตบอลก็ได้นะครับและเท้าซ้ายผมเนี่ย ยืนเฉยๆครับเพราะผมคิดไม่ทันแต่ไม่เป็นไรครับผมยังมีความสามารถอื่นนะครับผมสามารถใช้จมูกผมเนี่ยดีดกีตาร์ได้
คุณฉันว่านะคะ คุณน่ะไม่เหมาะกับการทำงานที่นี่หรอกค่ะ คุณออกไปเถอะ
นี่ครับคุณงั้นผมจะบอกอะไรคุณให้นะผมไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนผมยังมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งที่ผมซ่อนไว้ครับ
อ่ะลองว่ามาสิ
ผมสามารถเห็นอนาคตได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
จริงเหรอ
จริงสิ
โอเคค่ะคือว่าอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปเหรอคะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
แล้วมึงบอกว่ามึงรู้อนาคต
ก็ผมบอกคุณไปแล้วไงครับว่ามันเป็นความสามารถที่ถูกซ่อนไว้แล้วมันซ่อนไว้ดีเกินไปนะครับจนผมก็หามันไม่เจอเหมือนกันนะ <laughs>
มึงออกไปเลยไปมึงออกไปเลยกูไม่รับมึงเข้าทำงานไปรปภ.มาลากไอ้นี่ออกไปหน่อยดิไป
ไม่รับ
ไปเลยไม่รับเว้ยไป
โอ้ยเบนแค่รปภ.มึงยังสมัครไม่ผ่านเลยท่านี้มึงจะทำอะไรแดกวะฮะมึงไปพูดกับเขาท่าไหนเขาถึงไม่ให้มึงผ่านเนี่ย
กูแค่ไปบอกเขาว่ากูไปขายส้มตำอยู่บนดาวอังคารน่ะแค่นั้นเอง
ดาวอังคาร มึงบ้าหรือเปล่าในโลกนี้มึงยังไม่รอดเลยมึงจะไปดาวอังคารฮะมึงรู้จักกับอีลอนมัสก์เหรอ
อีลอนมัสก์ใครวะ
ไอ้ที่เขาขายข้าวต้มมัดไง